มิสไซล์ลงไปผมใส่ครับเฟิร์สบัตมาก่อนครับถึงได้เป็กซึครับ
Your name
นำไปก่อน 0-1 นะโอจีซิดมาดีต้นเกม เปิดโบไปแล้วถอยครับเอรา ไปดิ้งไลท์ผลัก เข้ามาดีล็อกเก็ตบอลานบนวิเซเบอร์ไลท์ครับครีมจะช่วยแทงได้หรือเปล่า ยิงก็แล้วกันค่อยๆยิงไปค่อยๆยิงไปผมอ้าวครีมปากฆ่าตายผม ส่วนล่างนี้ว่าแล้วชาลีโดนนั่นซีฟริกได้เข้ามาครับไม่เป็นตามแผนหรือเปล่าไอ้ไก่โซ่ครับนินจาไก่ ไปนิ่งไลท์ผลักครับมิสไซล็อกลงไปล็อกเก็ตบาราครับผมอันหนักไปที่เซเบอร์ไลท์ เซเบอร์ไลท์ว่าไงฮะ เซเบอร์ไลท์ไม่รอดผมกัดฟันสู้จริงๆครับทางฝั่งมาดาระ ส่วนเป็กสึก็ตายผมเจอสเก็ตสงครามไป เหมือนจะมีวาร์ปดักมาผมนั่นเจเซ่ผมเรียกเนเจอร์คอแทงทาวเวอร์ และสมัยลงไปที่นั่นซีฟรีก่อนชาลีโดนบอดี้บล็อกแบตเตอรี่เซา แบตเตอรี่เซาผมคลิปเยอะจัดเออสไปสวนมาผมเคว้งสวนมาเจอดูดความรู้แล้วซีฟรีตายครับ ได้ความรู้มา2วาร์ปกลับแล้วเชเซ่ วางเซนทีลงรีเช็คต่อหักไซนิกแชปไปยกเทเลกันซีสมาผมเอร่า ไซนิกแชประเบิดหนืดไว้ต่อที่พิเชนออกไปครับซิป เฮกลงต่อฮะโซเนโกสตันเออร์สไปมาเปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการนั่นซีฟิกซีฟิกตายครับ ไซนิกแชปลงเช็คในโรชานพิษไม่เจอใคร วาร์ปมาด้านหลังแล้วเจเซ่สเปลาแล้วก็ วาร์ปเหมือนกันนะชาลี วาร์ปในวาร์ป เจเซ่เมื่อกี้กาฆ่าแล้ว อยากฆ่าทหาร จิบก็ไปบอลสเพรม ล็อกเก็ตแฟร์รีเช็คครับ เจเซ่ ยิงกันไป
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures have been or could use some help.
กดดันแบ็กเซอร์ถอยก่อนฮะ อ้าววาร์ปลงมาครับเชสซี่ครับผมโดนเข้าไปแล้วบอดี้บล็อก พอดาวยึดลงต่อครับอินฟิเนตเวฟเต็มหลังบอกเซเบอร์ไลท์ตายครับตรงกลางนี้ก็โดนไปหนักครับเอร่า เอล่าได้ไซนิคแคปช่วยผมสตันเออร์สไปไว้ครับผมตัวของด้านเซนิโกะครับผมจิ้มมาผมซิปลิกตายทิมเชนถอยออกครับ
Radiant's bottom tower.
Rocket Barrage ครับ และสวดลงไปที่มาดาระ คอกเวิร์ครับ ซิปเข้ามาบีบใส่เอราอุ้ย ยกจังหวะพุ่งพอดีครับแต่มีชิซี่ซ้อนไว้อยู่ฮะ วิสซัมเต็มฮะ
Dire's courier.
ตัดเกรียไปครับผมอ้าวโหในนั้นเป็นทางด้านเบลดอาร์ฟินี่ครับชครามหนึ่งไว้ที่เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์ตายเนี่ยฮะเจอใบเลื่อยเฉือนครับสเตทหมดเลย6-6ครับตีเสมอกันมาครับ NIP OG Seed สตาร์เปิดไม่โดนนั่นซีฟลิกเฮกเปิดย้ำต่อเป็นบอลฉีดไปดูดมาฮะ จับยกไปผมฟิงเกอร์เดชฉีดปิดครับผมซีฟลิกตายอีกแล้วคอกเวิร์ก วาวิลงมาใส่ด้านซูเปอร์ผมจิ้มสวนไปก็บอลเซเลนเปิดครับผมต่อคอมโบไม่ได้ครับทางด้านทีม OG Seed
Radiant's top tower has looked
ซีดแล้วตอนนี้ไซดิแคปดึงไว้ต่อไปที่ไลท์พาผมให้ตีมิสไปคอดาวหนึ่งมาโดน3หนึ่งย้ำต่ออีกรอบครับผมโยกออกครับเซเบอร์ไลท์ครับค้าไม่ถึงวีโอวิปขึงไว้ต่ออีกที ทางด้าน NIP ครับโยกออกมา ซิปครับผมครับอย่าแล้วเปิดป่ามาครับผมทะลุไปผมหาช่องทางหนีครับซิปโอ้โหเสียจะจัดทีมเชนไปต่ออีกรอบครับตามทันเมื่อไหร่นะอย่างเงี้ย จะตามทันได้อย่างไรทีมเชนไปรัวๆฮะ แยกย้ายผม โผล่มาซีฟลิก ว้าวเลยฮะ
Radiant's bottom tower.
โดนไปเนี่ยเซากระตุกไปผมว้าพิลมาเชเซ่ครับเสริมมาต่อโอ้โหโดนตีไปดูดความรู้ไว้ก่อน แล้วแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆสเปลาไว้ครับ มันแรงขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วซัมมอนต่อตายผม double kill ครับชาลีตรงกลางนี้ไปต่อมาดาระ โดนจิ้มอีกดอกหนึ่งสตันมาดักครับผมโซนิโกะทำได้สวยจับยกมาเทเลเรียบร้อยครับผมมาดาระตายฮะ ได้มาฮะ ของดีครับผมชากราเมจิกหนืดไว้ครับ หนืดไว้ต่อยังไม่หยุดยั้งครับปราดว่าเจอปาดเข้ามาอิลูมิเนตเวฟไม่สนใจผมจะหนักไปที่10 10ตายครับชิมโบซอ ไม่ได้ทำอะไรแล้ววันนี้ ถอยรีกู้กันมาครับ NIP วาบินลงมาต่อครับเชเซ่สเปราวครับผมเนเจอร์คอมาต้นไม้นี่โลกเตียนกันเลยทีเดียวจอดนะว่าเป็นจับยกมาเรเลกันซิเฟดโมฉีกเข้าไปของไซเดอร์เชเซ่ สายสุดมาผมแฟลกแคนนอน
Radiant's bottom tower.
วิววิเปิดเข้าไปเดินย้ำต่อสุพรีมถอย จับยกไปเทเลกันเซบอลชกรามหนึ่งไว้ฮะ ทางด้านของซิปครับผมฟิงเกอร์เดชฉีดไปซิปไม่ตายผมเลือดเด้งมาย้ำต่อฮะ คอดาวอัดสวนมาหน่อยคอดาวเขียวครับเนี่ยลูบิกก๊อปปี้มาชาลีตายผมซิปก็ไม่รอดครับยินเรดเวฟยัดต่อซิปไลท์ไม่รอดกันผมแรกเอาด้านซีเฟลกไปวิวโอวิฟนี่ใช้คุมแล้วคอโบกับทางด้านคอดาว ตีทิ้งแล้วเขาสโมกมาล็อกเก็ตแฟร์พุกลงเต็มหลังครับแล้วโกลบอลเซเลนมาจะช่วยโซนิโกไม่ได้นี่ครับผม เสียโกลบอลเซเลนไปฟรีครับทางด้านชาลีผมมากลางครับสุพรีม
Beating on Dire's
จีบใส่ด้านแบ็กสึก2ทีแตก บาวตีลูนไลออนมาเก็บทันหรือเปล่า ไม่ทันด้วยครับผม สไลด์หนีไม่ได้เพราะเจอฮุกอัดไว้ก่อนครับทางด้านโซนิโกตายครับ ริงมาจิ้ม ดอกนี้ละลายผมแบ็กเซอร์ แล้วก็แปลหยอดมาถอยแล้วสิเฟก ลงไว้ เบอร์ลิงเดชเฉือนครับผมใส่ด้านเซฟไลมีสายยัดต่ออัดแนวหลังไปครับผม และนี่พิงเกิลเดชสวนมาผม ทางฝั่งสุพรีมจิ้มย้ำผมชิซี่ตายจิ้มย้ำต่อมาสิฟิกละลายผมไหลไปที่นั่นซิปโดนจับยกกลางอากาศผมคิดว่าเชนออกไม่ได้ที่เป็นคิวนั่นสุพรีม ซินแคปลงมาที่แบ็กเซอร์แบ็กเซอร์โดนจิ้มจิ้มย้ำต่อจิ้มไม่รอดแบ็กเซอร์ตายผมเอาต้าคิวนั่นสุพรีมฮะ ด้านล่างนี้แลนโดโตเบสโตต้ากันเลยทีเดียว ต้นไม้นี่มันเหลี่ยมนี่มันดีมากครับบนนี้ยังไงต่อโดนดิซาไปฮะ เฮกเปิดไว้สตันลงย้ำมาต่อใจแบ็กหรือเปล่าครับเนี่ย ฮิวโซ่ครับผม ฮิวโซ่ครับถึกอยู่ครับจิซี่แต่จะถึกทนแค่ไหน ไปที่ไหลผักใน BKB เดินเข้าใส่ผมว้าวกับด้วยเฟดโมชีนมาแล้วก็ยิงปิดไปได้ผมฆ่าไป 14 คิวแล้วสพรีม ไปขอบกันไว้ครับล็อกเก็ตแฟร์โผล่ตัวมาผมโดนจับยกครับอินเป็นของทางด้านชาลีแน่นอนฮะ
Help Dire's middle tower.
ให้เก็บบาลตี้ลูนไปเฮกกลางอากาศผมจังหวะพุ่งครับแล้วยิงเป็นข้อฮะ ยิงนานก็ยิ่งแรงรานว่าเจอปาด ก็ไม่เป็นไร
Dire's bottom tower is under attack.
ได้อินมา 20 ครับดูดอินทีละ 4ฝั่งทางด้านนี้สเปราบล็อกกันไว้เทเลกนซียกมาผมแหกสเปราบอดาวสวนไปเซฟไลท์ เปิดเป็นเมลค้างไว้ก่อนวิววิบขึงไว้หันหน้ามาชนกันหน่อยมาดาระก็เกือบตายโกโบเซเลนเปิดไปไม่ทันแล้วผมแต่เทมพลาเข้ามาเก็บงานหรือเปล่าไอ้ทางด้านนี้วาร์ปไหม วาร์ปยังไม่ได้ผม วาร์ปยังไม่ได้วาร์ปยังไม่ได้ผมยืนชนแบบสุดขอบครับผมในขณะเดียวกันเป็กซี่นี้ไปเปิดวิววิปป่าระเบิดครับผมไม่มีที่หลบ ยังวาร์ปไม่ได้เฮกมาอีกทีครับลาสวัดลงไปดูดมานาเน้นๆดิสอาร์ไปก่อนอย่างนี้ฮะ ลาสวัดเด้งมา รอเควียงรอเควียงรอเควียงเน้นมานาหมดเลยครับเชซี่ ฮุกมาผมดิซิเบิลไปก่อนเชซี่รอดไปได้ซิมเพลจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าสไลด์ออกครับเฮอริเคนไพเควียงมาระยะไกลผมมิสไปหนึ่งดอกอีกทีหลบได้ผมจากเฮเวนฮาวเบิร์ตแต่ซิมเพลตายครับ ไล่ตามมาต่อ วางเอาสวอตเซนทรีผมสนิโกแบบเดือดแล้วผมชิซี่ถอยไปแล้วสตันสุ่มในป่าสตันสุ่ม ยังไงดีหาไม่เจอ หาไม่เจอครับผมชิซี่ถอย เดซี่รอดไปได้แล้วครับ โอ้สเปราไปฮะ เปิดมาต่อดูดไปครับผมจิ้มเน้นๆจิ้มเน้นๆเฮกเปิดมาครับเน้นๆเรียบร้อยผม ได้อินมาอีกแล้วเอจิตหมดพอดีครับสุพรีม หนืดมานะสกู พลังแห่งความรู้ ดึงมาเน้นๆยิงใส่ครับ ยิงใส่ดิสอาร์ไปก่อนโกโมเซเลนมาครับไม่ไอ้พุ่งเอร่าตามยับต่อดูดสมอง
Tower is under attack.
ดูดสมองไปถ้าเล่นซิปตายผม เฮกเปิดมายับต่อวีโอวิฟขึงกันไว้ครับยิงย้ำที่นั่นของเวิร์กของเวิร์กตายผมยอมเดติ้งครับ ฝั่งด้านนี้สปรีมล้วงแนวหลังบัดละหายอย่างไวครับผมมีครีเล็กครับแล้วก็มังกี้คิงรีแพ้ก็เอาไม่อยู่ครับผมดาเมจของเทมพลามันลด เฮกเปิดมาผมสติโกะโอ้โหแล้วจิ้มไปเป็กสึละลายครับผมส่วนสติโกะก็ตายครับ อะไรจะโหดร้ายขนาดนั้น
Isn't it a barracks have fallen?
blink มาเฮกเลยฮะ buyback มาครับแบ็กเซอร์ มาใช้ยื้อเวลาผม Blinding Light Blinding Light รัวๆฮะ รีแพ้เอาไม่ไหวตอนนี้ ทิมเบอร์เชนมาต่อเอร่าจับยกไปเทเลคซิสดึงเข้ามาใกล้ๆสะบัดขนย้ำๆซ้ำๆปาเดอร์ซิมริงได้แบ็กไปผมปาดลงต่อผมทางด้านชาลีตาย เหลือบิสแบ็ก ดึงขึงไว้เซเบอร์ไลท์ไม่รอดผมดับเบิลคิวได้มาดาระ
Not what you expected?
น่าจะทำมิ่งใส่แล้ว เข้ามาสไลด์จันหนักครับผม stun ไปเออร์สไปครับผมแล้วนี้เชเซ่โดนจิ้ม stun ผมจากด้านตัวของเทมปลาครับทาเลนนะเลเวล25เอ็กเปิดมาสนิโกฟิงเกอร์เปิดเข้าใส่โกโบเซเลนมาขัดไปเลยผมเอา stun ไปติดทางด้านตัวของโรตันออฟ และเปิดฟิลโอเวฟซาผมจะรอดหรือเปล่าไอ้แบ็กเซอร์แบ็กเซอร์โดนหวดขวดไปผมสะบัดคนย้ำต่อแบ็กเซอร์ตายผมตีอีกด้านของวีโอวิฟออกไปฮะ ด้านเทมปลา ย้อนกลับมาทาวเวอร์ก็ยิงยาวๆผมเหมือนไม่กินชีสมาครับผม ในด้านของเซเลเซอร์เซเลเซอร์สไปเดอร์เล็กออก ฮุกมายังไงถึงหรือเปล่าเอ่ยเปิดพีเคบีไปดิสอาร์มครับผมเทมปลาจิ้มนิ่มย้ำใส่ซีเฟกซีเฟกตายครับ แล้วก็จับยกมาเทเลคนิซิสจิ้มย้ำใส่ทางด้านของทิมซอทิมซอละลายครับทิมซอบีบาย และในนี้ก็บอกสนิโกครับดูดมานาเน้นๆครับเพกไปใส่ด้านเชเซ่มาดาราผมดาบทองยังไม่ได้ก็ทำไม่นี้ ต้องการก่อนพีเคบีเปิดมาไล่บอลเซเบอร์ไลท์โดนสเปลาจับล็อกไว้ยิงใส่สนิโกครับกดโกเซปเตอร์ถอยออกดิสอาร์มรัวๆครับผม ด้านเทมปลาไงตอนนี้เอาเซเบอร์ไลท์ขับยันแนวหลังครับผมเปิดเบรดเมลมาไปที่ไลท์ครับผมผลักครับผมเอร่าที่ก็ปีมาผมจิ้มเข้าย้ำต่อบนเดนเฉือนมาต่ออีกเดียวเสียเดินเอจิสไปผมเทมปลาเซต อีเดนบาแรกย้ำต่อฮะโอจิเซตเคลือบไว้ครับ
Fortified their structure.
เคลือบไปครับโอจิเซตเคลือบไปฮะ NIP จะปิดบาแรกได้หรือเปล่า ปิดบาแรกได้หรือเปล่า ขอร้องได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ผมยังอึดอยู่ครับทิมเชนป่าเข้ามาโวยดันไปสกรามปิงหลบ วาร์ปอินลงมาเฮกเปิดไว้เควียงเข้าไปใส่ด้านของเนเจอร์โปรเฟตกระสุนตามมาที่เชเซ่แล้วก็โซนิโกบาร์เดอร์สเปรย์ผมเซนิแคปลงมาสอยยับต่อเปิดสไปเดอร์เล็กแล้วถอยผมชาลีฮุกมาเต็มๆโอ้ที่หน้าของเทมปลาเซนเทมปลาผม ยังไงดีครับเจอสไลด์ไปพีกบีเปิดสวนมาดิสอาร์มอีกแล้วครับดิสอาร์มยาวๆดิสอาร์มยาวๆเงาเฮกเปิดมาย้ำต่อเควียงเป็นข้อเควียงเป็นข้อเควียงเป็นข้อผมละลายนั่นซิปไปผมสไปเดอร์เล็กหนีมาดาร่าก็สไปเดอร์เล็กตามสไลด์มาว้าวด้วยมันไปที่ไกลผลักไปไกลกว่าเดิมอีกฮะโอ้โหสนิโกแอบซุกวาร์ปหนีไปเลยซิฟิกไม่ทันครับผมเปิด power clock ไม่ทัน ย้อนกลับมาครับดีเฟนซีฟต่อครับผมเชเซ่ รอเทมพลาด้านตัวของบิสแม็กเกิร์ฮะ บวกกันยาวนานมากครับพี่น้องขอบคุณ support จากคุณเหมียวครับผมสตางค์ support เดือนที่3คุณมาสุราโนนะครับผมขอบคุณครับ support เดือนที่7ครับ คุณกิชกรครับผมขอบคุณครับ ดาบทองอีก ตึบตึบตึบ 4,500นะครับชาลีบินวอลเข้ามาเจอ เจอหรือเปล่าเจอไม่เจอเจอไม่เจอเฮกเปิดมาใส่เต็ม stun ไปฟิงเกอร์มาต่อเรียบร้อยใจโลนโดนไป115วินาทีจับยกต่อครับเทเลคิซิสละลายอีกศพเลยครับแบ็กเซอร์ อินของนั้นไซเลนเซอร์64ครับพุกถอยไปได้เป็นซีฟลิกซีฟลิกเจอสนิกฟิกมาเฮกอีกแล้วผมอย่างดุ ทางด้านไซเลนเซอร์บอกขอเคลี้ยงหน่อยจะเอาอินจะเอาอินจะเอาอิน ความรู้ครับผม ความรู้มันเยอะจริงๆ GG หรือเปล่าไม่มีตัว defensive แล้วมีแค่ชิเซ่คนเดียว ชิเซ่บอกว่า what a game oh oh my team why you do that bro ทีมเป็นแตก4ครับ ทีมเป็นแตก3ทีมเป็นซอลังเกิดครับ น่าจะได้ มาเองมาครับผู้ยืนหยัด the last man standing อ้าวไม่ใช่ last man แล้ว มีซิปอยู่
Their bottom tower fall.
บาแรกไปผมเมกเกอร์คลีครับของนั่น NIP
Dire's bottom barracks fall. Radiant now has mega.
เควียงยับยับเควียงไกลครับผม มีทาเลนต์เพิ่ม attack range ด้วยฮะ สตันตัดไว้แล้วถอย ดิซาไปต่ออีกทีฮะจับยกมาเทเลกันซีครับ วิวโอวิปไปพุ่งก็มาจิ้มดักหน้าครับผม ฝั่งทางด้านตัวของนี่ครับซิปตาย พุ่งไปย้ำมาต่อเปิด power clock knock back ครับผมชคราผมที่ก๊อปปี้มาแล้วปาดคืนไปครับผมซิปกับซิปฟลิกไม่รอด ย้อนกลับมาตี tower ครับโอจีซิสยังยืนหยัดสเปลบล็อกทนโทรนไว้ชคราปาดไปกับผมเชเซ่ตายครับผมอัดคาบอลหรือเปล่า แผ่นหลังลูกชายไม่ไหวผมเจอบอลยิงตายผม GG ครับซุปเปอร์ GG NIP ชนะไป 2-1 ครับผม ไซเลนเซอร์นี่อินกระจายอ๋อ44-18บอกคิวยับเลยฮะ